น้องฮักแพงสุขุสุคน สบายดี FC ทุกท่าน สบายดีพ่อแม่พี่น้องฮักแพงสุขุสุคน สวัสดีผู้อยู่ใกล้และก็อยู่ไกล อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย อยู่ไสกะอย่าเนาะ สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะ มื้อนี้กะสิพาน้องชายเนาะ น้องชายบ่าวดาวบ้านนาเนาะ สิพาเพิ่นไปเลาะท่งไฮ่ท่งนาสาวเอื้อยเองเนาะ กะเพิ่นมาพาไปปากซองเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เว้ากะได้ลิ้นคัดๆ คัดๆ เนาะ กะขอโทษขออภัยนำหลาย นี่กะเดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งท่งนาของสองสาว สาวเอื้อยกับสาวน้อง น้องสาลาเฮากะสิไปเนาะ ตอนนี้นางกำลังล้างถ้วยอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นางกำลังล้างถ้วยอยู่เนาะ เดี๋ยวให้นางล้างแล้วเฮากะจั่งลงไปนำกันเองเนาะ อันนี้นะ เป็ดน้อย เป็นตาฮัก เป็นตาแพง คุ้นๆ คือหยังนี่พ่อพี่น้อง หนีไปไสบ่ได้ โอ้ย อย่าแหบกันแม อันนี้เป็ดสองสาวเนาะ 10 โตพี่น้อง ปกติ 11 โต บ่เห็นโตหนึ่ง อันนี้หมาอันสองสาวเนาะ อันนี้ท้าวดำเนาะ สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้า แต่ละโตก็คุ้นๆ คือหยัง อันนี้ท้าวดอน อันนี้ท้าวดำ ท้าวแดงไปไสแล้วบัดนี้นะ ต่อไปก็เลาะทุ่งนาพี่น้อง เดี๋ยวสิไปรีวิวทุ่งนาเนาะ อีหล่าคำแพง
ไปมาขี่รถลงตะกร้าเนี่ย หวายห้ามมาแล้ว
ปาดดู
เป็ดแล้วนี่
เป็นคลองได้นี่นะ คือรถนี่ มี อันนี้เด้กล้าที่เฮาอันนะ กล้าที่เฮาอันหลกมัน กล้าเฒ่าเด้ ทุ่งนาสาวเอื้อยกำลังดำนา พู้ท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้อง มีเมฆหมอกเป็นบางส่วน
มีฝนตกเป็นบางโอกาส
มีฝนตกเป็นบางโอกาส
มีหน่อยบ่
อันนี้คอกงัวสองสาว คักบ่ อันนี้ดำก่อนหมู่นี่พี่น้อง ตัวนี้ดำก่อนหมู่ อันจูบน้ำจากหนองแม่น อันนี้งัวเฒ่าแม่เฒ่าพ่อเนาะ แล้วก็งัวเอื้อยอ้ายอยู่นั่น ขาว อันนี้เป็นงัวสาวเอื้อยตัวนี้เนาะ อันนี้งัวสาวเอื้อยนางขาวพี่น้อง งัวสาวน้องนั่นตัวใดบุ พู้น โตนั่นนะ ตัวนี้พี่น้อง งัวสาวน้องตัวนี้เนาะ โอ้ย คนงามอยู่ ฝนบ่ตกดีสิไปไสเนาะ มันก็เลยมาหาคนงาม ฝนก็ได้ เลี้ยงนกกระเทศ อันนี้เป็นตะกร้าเนาะพี่น้อง แต่ว่าหญ้าเต็มเต็มนี่ อันตัวดำก่อนนี่เขียวแล้วนี่นะ เคิ่งแล้ว เดี๋ยวก็แล้วเลย หาคนมาซอยดำนี่พี่น้อง ไผว่างก็มาดำซอยสองสาวนี่กว่า
เสื้อก็บ่ใส่
โอ้ เสื้อเฮ็ดอีดื้อ
บอกพระเจ้าผู้ไทยยังหอดอีดื้อ
ดำช่วงนั่นแหละ ช่วงมันแล้งนั่นแหละ
ดำช่วงใด
ช่วงจูบน้ำนะ ช่วงฝนตก แม่นจูบดำนี่นะ จูบแล้วนี่นะ
จบแล้วโรงเรียนน่ะ เข้าเรียนไส ห้องใด
ตอนนี้กำลังปิดแล้ว
ป๊าด ม.1 คือใหญ่แท้
ข้อยว่าโตซ้ำซากนะ ข้อยว่า
คน 12
เบิ่งพ่อแม่น้องเอ้ย ทางหน้ากะกล้อง ทางหลังกะกล้อง น้องสาระเฮานี่คือตัวเด่นเด้
ทางหน้าทางหลังเลยนะ
อันนี้ดำก่อนเนาะ งามได้ข้าวสาวเอื้อยเบิ่งเอา เป็นแถวอยู่ อันนี้นะ นาสาวเอื้อยตี้บ่ตัวนี้ อ้วนนะ นากูบ่ตัวนี้นะ อันนี้เป็นหนองสระเนาะ หนองสระสาวเอื้อยสองสาว หนองสระเฮาก็น้ำบักหลาย น้ำหลายกว่าเก่า เพราะว่าชุดก่อนน้ำบ่ได้หลายขนาดนี้พี่น้อง จูบดำเบิด บัดนี้ฝนตกมารอบนี้คือเต็มเนาะ แต่ว่าบ้านบ่าวหยัง บ่าวดาวเนาะ ชื่อน้องเจ้าของก็ยังเอิ้นยาก <laughs> บ่าวดาวแทบจะบ่มีอันน้ำ เพราะว่าเพิ่นว่าน้ำเต็มไฮ่เต็มคันเต็มหนอง โอ้ เพียงแอว <laughs> เพียงแอวอยู่บ่อ้วน มึงลงแล้ว
ลงแล้วค่ะนี่
สองอ้ายน้อง สองเอื้อยน้องพี่น้อง อันบ้านสองสาวนี่เอิ้นอันนี้ อ้ายเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเอิ้นนามคันไผเป็นแบบเป็นลุงแล้วก็เอิ้นลูกของลุงน่ะอ้ายเบิด เป็นผู้หญิงก็เอื้อย เป็นผู้ชายก็อ้ายเนาะ ที่เป็นน้อยก็ต้องเอิ้นอ้าย ที่อายุน้อยก็ต้องเอิ้นอ้ายเนาะพี่น้อง เอิ้นบ่คือกันเลยเนาะ เฮาเอิ้นตาม <laughs> บ่ได้เอิ้นตามอายุเนาะ อันนั้นสวนหมากแตงเขาตัวนั้นนะ
ของเขาบ่
บ่แม่นของเฮาเด้ คันซั่นข้อยบ่ซื้อดอกหมากแตง โอ้ย ว่าสิปลูกวาน ชื่อวานนี่บอกวันพฤหัสนะ ว่าสิปลูกอยู่ลุ่มพุ้นนะ ไปถางป่าคักนี่
รถไถออกได้อยู่ทางเส้น
โอ้ย บ่ทันได้เคยออกจักเทื่อเลย
เอารถไถได้เข้ามาแล้วก็อยู่นี่เลย
อยู่นี่เลย
เข้ามาแล้วอยู่นี่เลย แล้วเขาก็เลยมาเฮ็ดฮั้วใส่นี่ อยู่ เดี๋ยว อันนี้น้ำนะ หนองเขาพี่น้อง เต็มอยู่นี่ สวนคือหมากแตงก็มีเนาะ อันท่งไฮ่ท่งนาก็ยังบ่สุดบ่ชิดพี่น้อง แต่ว่าก็ <laughs> น้องสาระเฮาเบิ่ง อันนี้เป็นเถียงสาวเอื้อยเนาะ รีวิวใหม่ก่อนรอบหนึ่ง <laughs> เถียงสาวเอื้อยด้านหลังนี่กะเถียงเฮ็ดใหม่นั่นแหละ ที่คืออันถ่ายรูปถ่ายคลิปลงมันก่อนเนาะ เอามืดๆ อันนี้เป็นสวน สวนหลังเถียง หัวเถียง กอไผ่ แล้วกะ ต้นหมากม่วงเนาะ มีหลายอย่าง หมากพร้าว หมากพริก หมากนาว เดี๋ยวสิพาเบิ่งหมากนาวพ่อแม่พี่น้อง ดกบ่ดกเนาะ บ่ได้ใส่อีหยังดอก เพราะว่าสาวเอื้อยกับสาวน้องเชื่อใจเนาะ ฮัลโหล ฮัลโหล อีหล่าคำแพง
เพิ่งเก็บนาวก่อน
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นต้นมะนาวของเราเองนะคะ
ตรงนี้ก็คือต้นมะนาว
มะนาวสองสาวค่ะ โอ้ สิว่า ขออันแบบว่า นิดนึงพี่น้องเอ้ย พูดไทยนิดนึง อันนี้เป็นต้นมะนาว มะนาวน้อยนะ มะนาว ตอนนี้ลูกมันกำลังใหญ่เนาะ เดี๋ยวไปดูว่าดกขนาดไหน ดู ดู ดู
ว้าว
โอ้
อุ้ย มันไกลโพด
โคตรดกไหม ดกเลยนะ แต่ว่าอยู่สูงเกินเนาะ อันนี้เป็นลูกเล็ก ลูกเล็ก อันนี้มะนาวน้อยนะ มะนาวใส่ตำมะละกอ ใส่ตำอะไร ส้มตำ ส้มตีนนั่นแหละ มะนาวอันนี้แหละ
ภาษาไทยภาษาเด้อ
ภาษาไทยผสมภาษาลาวนำแน่เด้อ
นี่ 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 หน่วย
ไหน ไหน โอ้ย มันอยู่สูงเกิน ฉันไม่เห็น
เดี๋ยว เบิ่ง สอยลงมาให้ดู
เดี๋ยวน้องสลาสิสอยมะนาว โอ้ย ไม้สอยก็ได้เนาะ ดูไม้ ไม้ที่จะสอยก็ไม่ใช่ไม้
โอ้ย ย่างไปหาไม้ก็ได้
นี่ นี่ เอาไม้ตัวนี้
ยืมแค่นี้ก็คือสิได้อยู่ดอก
ไม่รู้จะสอยมันลงมาทำไม
สอยลงมาแล้วก็
อันนี้เป็นสวนป่าเนาะ เว้าลาวเว้าไทยผสมกันที่เขาซื้ออัน
บ่เต็ม
โอ้ย บ่เต็ม มืดได้พ่อแม่น้องเอ้ย เว้าไทยก็อยากหลงๆ ลืมๆ เนาะ แต่กี้เว้าไทยชัด ย้อนเจ้าของนิดนึง อันเนี้ยเป็นลูกมะนาวของสองสาวนะ มีง่าเดียวเนี่ยดกกว่าหมู่นั่น
อ๋อ ลาวแล้วมาไทยบัดนี้
นี่ อันนี้เป็นคู่ เป็นคู่ เห็นไหม เห็นไหม มะนาวเป็นคู่ แล้วก็อยู่สูงๆ นู่นน่ะ เห็นไหม เต็มเลย น้องสละก็ยังเอาบ่ได้ เดี๋ยว ปาให้นางซอยนี่ มันบ่แม่นหมากนั่นตกได้บัดนี้ได้เบิ่งกว่า เฮ้ย น้องสละเนาะพ่อแม่น้อง มึงหาไม้มาเนี่ย มาปิดหลักกำแพงแสงมณีศรีมณีวรรณ นางส่งแดงพ่อแม่น้อง โอ้ย หาเป็นแง่ม เดี๋ยวหาต่อยหมากนาวให้อันบ่าวดาวเนาะ ฝากติดตามช่องให้น้องชายนี่เนาะ เพิ่นมีช่องยูทูบอยู่ ช่องอันบ่าวดาวบ้านนานี่แหละ ประมาณนี้แหละ บ่าวดาวบ้านนาเนาะ แล้วก็ฝากติดตามช่องสองสาวด้วยนะ สองสาวพาม่วนพี่น้อง ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง เท่านี้แหละ รีวิวสวนมะนาว แล้วก็อิหยังก็ อันทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ เดี๋ยวอันนี้สวนกล้วย ป่าไม้อุดมสมบูรณ์พ่อแม่น้องเอ้ย เครือกล้วยเครือมันเต็มอยู่สวนสาวเอื้อยนี่ วันหลังสิมารีวิวให้แบบจะๆ จุๆ เดี๋ยวนี้กะ มื้อนี้กะสิฟ้าวๆ นี่เนาะ กล้าบ่ทันหลกตอนแลงพี่น้อง เดี๋ยวสิไปหลกกล้าก่อน หาเรื่องคุย มะนาวค่ะ มะนาว มะนาวสวยๆ ลูกดกๆ ลูกใหญ่ๆ ใครต้องการมะนาว หรือว่าจะเอาสองสาวก็ได้นะ เดี๋ยวอันเอาถุงยางมาต่อยน้อง เอามะนาวนี่ ปิดคลิปก่อน วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พบพ้อกับสองสาวได้ใหม่ในคลิปหน้า จั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ
มาพี้ มาพี้ นอนเปลแล้ว
กับน้องพ่อแม่พี่น้อง เอื้อยกับน้องได้ฟังคักๆ เด้
เอื้อยกับน้อง
เอื้อยกับน้อง เอื้อยอายุ 12 น้องอายุเท่าไหร่คะ
20 ครับ
น้องอายุ 20 ทำไมต้องเป็นพี่กับน้องกันนะ
คนนี้ 12
ไม่ใหญ่ กล้ามก็บักใหญ่ๆ เลย
น้องสาวยังคือว่าห่างไกลบักใหญ่โลด ส่ำสาวเอื้อยเด้อเบิ่งเด้อพ่อพี่น้อง อันสาวเอื้อยลื่นอยู่ 10 12 13 ปีเนาะ
2 ปีพอดี
12 ปี ตอนนี้อายุ 24 แล้วนะ ตอนนี้กะ
กุญแจ
ทางแม่ก็ถ้าพ่อเป็นยังไงกัน
โอเคพี่น้อง พ้อกัน
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสองสาวพาม่วน และก็ช่องบ่าวดาวบ้านนาเนาะ จั่งใดก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ฝากติดตามให้พี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็มีเฟซบุ๊กบ่ ฝากเฟซบุ๊กนำแน่
เฟซบุ๊กบ่าวดาวบ้านนา
เฟซบุ๊กกับบ่าวดาวบ้านนาเนาะ ส่วนของสาวเอื้อยกะเทพอักษร พันธวงศ์ ตามชื่อจริงเลยนะ
แล้วก็สาวน้องเนี่ย
และก็สาวน้องนี่ก็สอนสินไซ โอ้ย คนงาม คนโก้ คนโมโห คนโบราณเนาะ
หากินกับมา
สาวซึ่งในหากินกับมา
การเก่งอยู่
เก่ง
ฮะ
โอ้ย นางก้าน นางก้านอันนั้น นางก้านอันนั้นหลายกว่า
ได้
ขุดจิหลอกก็ได้
เฮ็ดหยังก็ได้
ไถนาดิจ้ะ
ไถนา นากินข้าว
ไถนามันบ่ได้
บ๊ายบายแม่น้องเอ้ย